พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
บ้านตอบรับวิถีใหม่ กับไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง บ้านฟ้าปิยรมย์ นีโอล่า ลำลูกกาคลอง 6
สวัสดีครับ ผมสมนึก ตันฑเทอดธรรมนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท NC Housing จำกัดมหาชน ในปี 64 ที่ผ่านมา NC ตั้งเป้ายอดขายเอาไว้ที่ 3,500 ล้าน เราทะลุเป้าไป 19% ได้ยอดที่ประมาณ 4,100 กว่าล้าน ส่วนของการรับรู้รายได้เราตั้งเป้าไว้ที่ 2,000 ล้าน แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ปิดงบภายในวันที่ 24 นี้กุมภาพันธ์นี้จะมีปิดงบ แต่ยอด 9 เดือนนะครับยอด 9 เดือนอยู่ที่ประมาณ 1,900 กว่าล้านแล้ว ก็ตั้งเป้าไว้ 2,000 9 เดือน 1,900 ก็เราคงทะลุเป้าอย่างไม่มีปัญหา ก็ด้วย performance ที่ค่อนข้างเติบโตต่อเนื่องของปี 64 และปี 63 มาเนี่ย NC มีความมั่นใจที่จะขยายต่อแล้วก็เติบโตต่อ โดยปี 2565 นี้เราตั้งเป้าโตต่อที่ยอดขายที่ 4,600 ล้าน ก็จะโตประมาณ 31% ของเป้าปีที่แล้วที่ตั้งไว้ เป้ารับรู้รายได้ก็จะอยู่ที่ 2,500 ล้าน เติบโตจากเป้าที่ตั้งไว้ของปีที่แล้วที่ 2,000 ล้านเนี่ยประมาณ 25% นั้นยอดขายตั้งเป้าโต 31 ยอดรับรู้รายได้ตั้งเป้าโต 25% ก็จะเกิดจากการเปิดโครงการที่ต่อเนื่องนะครับที่ตรงกับตลาดของทั้งปีที่แล้วและปีนี้ ปี 64 เนี่ยเราเปิดโครงการไป 6 โครงการมูลค่าประมาณ 4,500 ล้าน ก็ปีนี้เองนะก็จะเปิดเพิ่มต่อเนื่องแนวราบอีก 5 โครงการมูลค่าอีกประมาณ 4,500 ถึง 5,000 ล้านเหมือนกันทั้งกรุงเทพโซนเหนือกรุงเทพโซนตะวันตกกรุงเทพโซนตะวันออก จะเป็นสินค้าที่เป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเยอะหน่อยในปีนี้เพราะว่าสินค้าทาวน์เฮาส์เนี่ยเราเปิดเยอะละในปีที่แล้ว สัดส่วนของบ้านของเราจะเป็นบ้านเดี่ยวประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ใน portfolio แล้วก็ทาวน์เฮาส์อีกประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30 ปลายๆนะครับแล้วก็บ้านแฝดอีกประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้ง 3 กลุ่มนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดพอสมควรในทุก location ที่เราเปิด แล้วก็ segment บ้านประมาณ 3-5 ล้านจะมีความเสถียรมีความต้องการต่อเนื่อง แล้วก็กลุ่มผู้บริโภคปัจจุบันก็เริ่มฟื้นจากภาวะของโควิดในช่วงปี 63 แล้วก็ปี 64 โครงการที่เปิดในปีที่แล้วได้รับการตอบรับค่อนข้างดี เป็นปัจจัยที่จะทำให้เราวางแผนเปิดต่อเนื่องในปีนี้ แล้วก็ตั้งเป้าในการเติบโตทั้งยอดขายและรับรู้รายได้ในปีนี้เช่นกัน ส่วนกลยุทธ์ปีนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนา product ใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆ หา portfolio ที่เกี่ยวกับบริการเพิ่มเติมให้กับผู้บริโภค โดยเฉพาะส่วนที่เป็น wellness กับ sport ที่มีการลงทุนเพิ่มในทรัพย์สิน2 center ที่มูลค่าราวๆประมาณสัก250 ล้าน ปีนี้ก็อาจจะเพิ่มเข้าไปอีก 30 ล้านเรื่องการลงทุน เพื่อให้เกิด recurring income ด้วย แล้วก็เป็นการ support บริการให้กับผู้บริโภคด้วย คิดว่าปี 65 น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีของการเติบโต และการขยายธุรกิจของ NC Housing อย่างต่อเนื่องต่อจากปี 64 และปี 63 ที่ก็เติบโตมาตลอด ในส่วนของสถานการณ์ของ ตลาดอสังหาในปี 5 นี้เชื่อว่า supply เนี่ยมีความท้าทาย supply ตลาดน่าจะมีการแข่งขันกันมากขึ้น เพราะว่ามีหลาย ๆ ค่ายก็ประกาศการขยายโครงการ แล้วก็บางกลุ่มที่ไม่สามารถเปิดได้เยอะหรือขยายในช่วงปีที่ผ่านมา 64 63 เนี่ยก็เชื่อว่าเริ่มปรับตัวดังนั้น supply ตลาดน่าจะมีการเปิดตัวหรือปรับตัวมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นตลาดให้กับผู้บริโภค ผู้ซื้อบ้านหรือ demand เองเนี่ยก็จะสามารถเลือกบ้านได้หลากหลายมากขึ้น ได้หลากหลายทำเลมากขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีที่แล้วนั้นน่าจะอยู่จุดที่ต่ำสุด แล้วก็ปีนี้เนี่ยแนวโน้มดอกเบี้ยของต่างประเทศอาจจะมีการปรับขึ้น ซึ่งก็อาจจะกระทบกับดอกเบี้ยในเมืองไทยเช่นกัน ก็แปลว่าต้นทุนหรือรูปแบบของการแข่งขันก็น่าจะสูงขึ้น ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงที่ recover แล้วจากปีที่ผ่านมาปีที่แล้ว 63 อาจจะกระทบเยอะสุด GDP ติดลบ 64 ก็มีการเติบโตหรือการปรับตัวได้เสถียรขึ้นแล้ว ส่วนของปี 65 น่าจะเป็นขาขึ้น จะขึ้นช้าบ้างในบาง area ในบางส่วนที่มีโอกาสก็อาจจะสามารถคืบหน้าได้มากกว่านี้นะครับ ราคาสินค้าต่างๆเนี่ยเริ่มมีการปรับเห็นได้ชัดตั้งแต่ปี 64 ราคาน้ำมันเป็นปัจจัยสำคัญ อาจจะอยู่เคยอยู่ที่ 40-50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปัจจุบันขึ้นมาถึง 80 แล้วก็มีแนวโน้มที่อาจจะไปถึง 100 หรือเกินกว่านั้น ก็จะมีผลต่อเรื่องของ inflation เรื่องของราคาวัสดุต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นผลกระทบต่อต้นทุนและค่าใช้จ่ายได้ อันนี้อยู่ที่ผู้ประกอบการของแต่ละค่ายนะครับแต่ละบริษัทแล้วว่าจะมีการปรับตัวเพื่อบริหารต้นทุนบริหารค่าใช้จ่ายอย่างไร เพื่อยังสามารถออกสินค้าออกโครงการที่ตอบรับได้ ส่วน NC Housing เราบริหารต้นทุนในช่วง 63-64 มาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วย ซึ่งทำให้เรา improve เรื่อง performance ของต้นทุน และค่าใช้จ่ายตามลำดับมาตลอด ในปีนี้เองก็ตั้งใจว่าจะมีการดูเรื่องดีไซน์ ดูเรื่องของการ re-engineer โครงสร้างอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวส่วนสินค้าเอง เพื่อช่วยลูกค้าและผู้บริโภคเนี่ยประหยัดต้นทุนแล้วก็ท้ายสุดประหยัดราคาทำให้บ้านเราอาจจะไม่จำเป็นต้องปรับราคาขึ้นได้นะครับ